สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ เราจะพาไปเที่ยวเขาค้อค่ะ แล้วก็จะเลยไปภูทับเบิกด้วย ทริปนี้เป็นเที่ยวทริปนะคะ จะเป็นไป 3 วัน 2 คืนค่ะ อันนี้คือรูปเราไปถ่ายกันมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่เราเห็นรูปแล้วเราก็อยากไปเที่ยวมากก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยมากๆเลย อากาศดีๆนะคะ เย็นสบายมาก สัมผัสไอหมอกด้วยค่ะ วันแรกนะคะ เราก็ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครกันเลยค่ะ เราก็ใช้ทางเส้นทางหลวงนะคะ หมายเลข1 ถนนพหลโยธินค่ะ เราก็จะผ่านจังหวัดสระบุรี ไปถึงสวนพฤกษาศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าทางหมายเลข 21 ผ่านอำเภอชัยบาดาลค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ไปถึงเขาค้อประมาณบ่ายๆเกือบเย็นค่ะ แล้วก็เช็คอินเข้าที่พักเลย พอถึงที่พักนะคะ เราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ แล้วก็เช้ามาเราก็เตรียมตัวไปหาที่จุดเช็คอินสวยๆ ถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมที่เราถ่ายรูปมาไว้นะคะ รูปนี้นะคะเราถ่ายที่ภูแก้วพีคค่ะ เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ และจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ในภูแก้วรีสอร์ทแอดเวนเจอร์ค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากเลยค่ะ ภูแก้วพีคคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่บนจุดสูงสุดของรีสอร์ทภูแก้วรีสอร์ทแอดเวนเจอร์พาร์คค่ะ ที่เราไปพักกันนะคะ ด้วยความที่ location สวยงามมาก สามารถมองเห็นวิวเขาค้อค่ะ ได้แบบพาโนรามาเลย แถมยังเอาใจสายเซลฟี่ ด้วยมุมถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ มีชิงช้า มีรังนก มีสะพานแขวน เราไปดูภาพบรรยากาศภูทับเบิกกันเลยนะคะ หมอกหนามาก คุ้มสุดๆเลยค่ะที่ได้ไป อากาศดีมากเลยนะคะ เย็นสบายสุดๆ เชื่อว่าเพื่อนๆถ้าได้ไปแล้วอยากไปซ้ำแน่นอนค่ะ ไม่มีเบื่อ คืนแรกนะคะ เราก็จะได้พักที่ไร่สองเราค่ะ มีเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดนตรีสดในยามค่ำคืนค่ะ ดนตรีเพราะอาหารอร่อยนะคะ แนะนำให้มาเลยค่ะ คืนที่2นะคะ เราพักที่ Imperium ภูแก้วฮิลรีสอร์ทค่ะ สวยมากๆค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อาหารอร่อยค่ะ อาหารเช้าเยอะมากค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆค่ะ เราไปดูรูปบางส่วนที่เราถ่ายมานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เยอะมาก มุมถ่ายรูปเยอะจริงๆค่ะ เพื่อนๆต้องมาลองพักนะคะ ห้องสวยมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบายกลางคืนไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ เย็นมากค่ะ ที่พักน่ารักมากๆเลยนะคะ เช้าๆเราก็ออกมาจิบกาแฟที่ระเบียงหน้าห้องได้เลยนะคะ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ อากาศบริสุทธิ์มาก พอตกเย็นแล้วนะคะ เราก็ต้องหาอาหารรองท้องค่ะ ค่ำนี้นะคะ เราก็หิวมาก ก็เลยขอกินบุฟเฟ่ค่ะ ร้านบุฟเฟ่อยู่ไม่ห่างจากที่พักมากนะคะ ราคาถูกมากเลยค่ะ แล้วก็อาหารเยอะมาก วันนี้เวลาเราเหลือนะคะ เราก็จะพาไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ สวยมากๆนะคะ เพื่อนๆห้ามพลาดเลย และเราก็จะพาไปนะคะ คาเฟ่หลักสิบค่ะ แต่วิวหลักล้านเลยนะคะ ชื่อร้านว่า The Bar Chocolate Cheese Bar and Grill ค่ะ เป็นคาเฟ่ของที่พัก A Moment of Love นะคะ อยู่บนเขาค้อนะคะ ติดกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เห็นวิวทิวเขาสวยแบบไม่มีอะไรมากั้นเลย ใครมีโอกาสขึ้นมาไหว้พระก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีจุดชมวิวที่สวยจริงๆค่ะ อยากให้มาเห็นกับตาและถ่ายรูปกันนะคะ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นที่พักด้วย ถ้าเพื่อนๆได้มาเขาค้อนะคะ หรือว่าหาที่พักเราแนะนำเลยค่ะ ที่ A Moment of Love ก็สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้พักที่นี่นะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เราจองอะค่ะ เต็มทุกห้องเลย วิวสวยมากเลย เสียดายมาก ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ไม่หลอน
เกาะด้วย
แรงมาก สวยจัง
เล่นแต่กูไม่กล้าแซงเลย
อ๋อ
เออตรงข้างล่างมันต้นไม้ไม่เยอะเห็นเป็นเขียว
วันนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
ๆกระโดดร่มดิแล้วก็แตะหมวก
วิวระหว่างทางนะคะ
จอดไปถ่ายรูปนะ เห็นเต็มเต็ม180 องศา
โอ้ หมอกเต็มไปหมดเลย ไหนขาตรงไหนอ่ะ มันต้องเดินขึ้น
กาแฟม่อนซ่อนแก้ว ลูกอะไรนะสีส้ม
พีช หรือพับ
ๆไม่ใช่ลูกเล็ก
ไปดีจ้าดูก่อนได้นะคะ
เอา เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อ มีชุดเด็กด้วย นี่ไงเธอแว่นตา งก
กระเป๋า
มีแล้วกระเป๋าในตำนาน
นี่ไง
นี่เหรอร้านข้าวแกง
มีเซฟด้วย
เดี๋ยวค่อยขึ้นมา ถึงแล้ว
ครับนั่งกล้องด้านนี้เลยครับพี่ ข้าว50ก๋วยเตี๋ยว50เลยครับ